สรุปราคาผักวันนี้วันที่15พฤษภาคม2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ20บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ24บาทกระลำปลีแตงผลกิโลกร,รัมละ20บาทกละลำปรีม่วงกิโลกร,รัมละ30บาทกลํลำดอกกิโลกร,รัมละ20บาทกลํลำปรีเขียวกิโลกร,รัมละ6บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ25บาทคณะต้นกิโลกรัมละ10บาทคณะยอดกิโลกรัมละ20บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ60บาทผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ15บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ10บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ40บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ40บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ14บาท ผักป้งไทยผักป้งแก้วกิโลกรัมละ14บาทผักป้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ90บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ100บาทต้นหอมกิโลกรัมละ40บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ60บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ70บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ40บาทรากผักชีกิโลกรัมละ80บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ50บาท ใบกะเพรากิโลกร,รัมละ15บาทใบโหระรพากิโลกร,รัมละ40บาทใบแมงลักกิโลกร,รัมละ30บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกร,รัมละ100บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกร,รัมละ60บาทดอกหอมกิโลกร,รัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ50บาท ใบชาพลูกิโลกรมรัมละ40บาทต้นตะไคร้กิโลกรมรัมละ26บาทกระชายซอยกิโลกรมรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกัมละ40บาทคาอ่อนกิโลกรมรัมละ50บาทคาแก่กิโลกัมละ35บาทขิงซอยกิโลกัมละ30บาทขิงแก่กิโลกัมละ30บาทขิงอ่อนกิโลกรมรัมละ70บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรมรัมละ160บาท พริกกระเลียงกิโลกรัมละ80บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ30บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ50บาทพริกซุปหอตเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกซุปหอตแดงกิโลกรัมละ60บาทพริกชีฟ้าเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกชีฟ้าแดงกิโลกรัมละ20บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ45บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ30บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ70บาทพริกชีฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ60บาทพ,พ,พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชีฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ180บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ40บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ36บาทถั่วฟูกิโลกรัมละ70บาทถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ60บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ20บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ26บาทบวบงูกิโลกรัมละ36บาทบวบหอมกิโลกรัมละ20บาทบวบเลียมบวบเลียมกิโลกรัมละ16บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ22บาท ชะอมกำลกละ15บาทดอกแคร์กิโลกรัมละ30บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ6บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ8บาทฝากลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ120บาทมะระชีนกกิโลกรัมละ24บาทมะระจีนกิโลกรัมละ20บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ40บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ30บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ40บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ32บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ40บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ24บาทมะเขือสสด็งกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เตากิโลกรัมละ40บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ30บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ60บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ10บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ70บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ15บาทมะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ12บาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ7บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ30บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ36บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ26บาทแตงร้านกิโลกรัมละ18บาทฟักทองทองอ่ำไพกิโลกรัมละ24บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ18บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ24บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ24บาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ12บาทข้าทโพดอ่อนกิโลกรัมละ5 5บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ300บาทดอกสดิดกิโลกรัมละ100บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ90บาทยอดผักปลางกิโลกรัมละ10บาทสายบัวล่อกกิโลกรัมละ16บาทหน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ100บาทหัวัยเท้ากิโลกรัมละ15บาทหอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ45บาทหอมกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ90บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ24บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ40บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ65บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ100บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาทมะนาวเบอร์เล็กลูกละ2.5บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ4.1บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ6.1บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ160บาทเห็ดคอนขาวกิโลกรัมละ130บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ50บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ18บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ14บาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละ30บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12ถึง14บาท าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรลัมละ16ถึง18บาทดบาทเกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรลัมละ60บถึง65บาทกล้วยนำว้าขาวนวลเบอร์เล็ขวีละ10บาทกล้วยนำว้าขาวนวลเบอร์กลางวีละ20บาทกล้วยนำว้าขาวนอนเบอร์ใหญ่วีละ40บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก3 5รยบาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง400บาทต่อเข่งเข่งละเจดวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่650บาทต่อเข่งเข่งละเจดวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ30บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ50บาทจบการรายงานสรุปราคาผักครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับย้อนหลังไป1ปีนะครับผมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปี6 7นะครับราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลาเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือนต้นเดือนเมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับโดยเมื่อปีที่แล้วนะครับสถิติสูงสุดเริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็ร้อยเกือบ200บาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ1 8 0 190บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนอพฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับอ,องร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับบางแห่งเนี่ยก็น่าจะสูงถึง2 5 0ร้อบถึงสามบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับแล้วอพอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลดลงไปนะครับนะครับโดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ ู่ที่ประมาณ120-30บาทนะครับต่อกิโลกรัมไปเริ่มปรับขึ้นอีกประมาณเดือนสิงหาคมนะครับอ่าก็150-60บาทต่อกิโลกรัมนะครับอ่าแล้วก็ไปสูงสุดนะครับไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ 220-230ถึงบาทต่อกิโลกรัมนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลงนะครับไปสู่สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ80บาทต่อกิโลกรัมนะครับสรุปก็คือนะครับราคาผักชีไทยอาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนมีสายนะครับแล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือนอพฤษภาคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลงนะครับแล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือนสิงหาคมนะครับก็จะสูงถึง200กว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือสถิติเมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกก็แล้วก็อลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า,าจะทํายังไงให้มีฝักชีไทยนะครับออกในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สภาพาสภาวะอากาศนะครับไม่ค่อยเอื้อมนวยนะครับอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวัน 1, 3, หนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับ ระบาดมากเลยทีเดียวนะครับต้องดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับบางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับก็จะทำให้ต้นทุนนั้นสูงขึ้นนะครับก็ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับครับวันนี้ก็ขอจบคริปว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้ด้วยนะครับ พบก,กันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ